ในถอดไว้ไว้พี่จะใส่นมก่อนโอ้ความรักสุดแสนนิรันดรปิดประตูใส่ก่อนแล้วมานอนเย็ดกันพี่อยู่ข้างล่างน้องอยู่ข้างบนผัดกันอมแล้วก็ผัดกันเลียทำกันพวกผัวเมียผัดกันเลียแล้วก็ผัดกันอมดูน้องเล็กที่ยัดไม่ทันดูน้องตันและพี่กันไม่ไหวดูน้องเล็กที่ยัดเข้าไปพี่ทนไม่ไหวแต่น้ำแตกขาลูแต่น้ำแตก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 ขาลู โอนวลน้องโปรดถอดเสื้อในถอดไว้ไว้พี่จะใส่นมก่อนโอ้ความรักสุดแสนนิรันดรปิดประตูใส่ก่อนแล้วมานอนเย็ดกันพี่อยู่ข้างล่างน้องอยู่ข้างบนผัดกันอมแล้วก็ผัดกันเลียทำกันพวกผัวเมียผัดกันเลียแล้วก็ผัดกันอมดูน้องเล็กพี่ยัดไม่ทันดูน้องตันและพี่กันไม่ไหวดูน้องเล็กพี่ยัดเข้าไปพี่ทนไม่ไหวแต่น้ำแตกขาลู